สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่อง ยิ้มแล้วรวยเนาะครับเนาะได้มาบ้านบ่อหน่อยเนาะครับเนาะ อำเภอหนองหานครับมาติดตามอ่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าต้นขามต้นนี้เกิดมาแล้วสองร้อยกว่าปีครับเพิ่นมักให้โชคให้ลาภไทบ้านอยู่บ่เซาครับก็มาติดตามไปพร้อมๆกันครับเพิ่นสิมาทำพิธีขอโชคขอลาภนำอ่าปู่ย่าต้นขามเนาะครับผู้ทรงสิ่งสถิตอยู่นี่ก็ติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเด้อครับทางช่องยิ้มด้วยสิเชาะช็อตเด็ดให้มื้อนี้ว่าปู่ย่าอยู่ต้นขามหรือว่าเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิเพิ่นสิโปรดภายตัวใดก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับ ครับตอนนี้นะครับเนาะพ่อน้อยกับแม่ตือนะครับเนาะเพิ่นกำลังทำพิธีนะครับขอโชคขอลาภนำต้นขามคูบ้านคูเมืองนะครับเด้อเพิ่นเคยขอโชคขอลาภอยู่นำเป็นประจำครับครับทางบ้านก็หลายผู้หลายคนนะครับเด้อพ่อแม่อยู่นี่เพิ่นก็ให้ความต้อนรับดีครับเพิ่นก็อยากมีโชคมีลาภเพื่อกันครับก็ติดตามไปพร้อมๆกันเด้อครับเด้อ ครับที่ทางช่อง ยิ้มแล้วรวยจะมาจอช็อตเด็ดให้ว่ามาขอนำ ปู่ย่าต้นขามแล้วเพิ่นสิโปรดภัยตัวใดก็ติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเด้อนี่บรรยากาศนะครับเด้อ ต้นขามใหญ่นะครับเนาะเพิ่นว่าประมาณสองร้อยกว่าปีแล้ว ครับ
ให้มือกับผู้ขอผู้ขูดให้ซื่อ
ครับ อันนี้พ่อน้อยเป็นผู้ขูดให้เนาะครับเนาะเดี๋ยว แม่ตือเพิ่นจะมาทำพิธีขอจุดธูปนะครับเนาะ ครับผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นก็เข้ามาทุกงวดครับถือว่าเพิ่นเป็นผู้ดวงดีผู้หนึงครับหน่อยนักหน่อยนะที่
เอาหั่น
สิมีคน
มาแม่
อ่าโชคดีถูกทุกงวดเนาะครับเนาะก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับ ครับก็มาติดตามรับเบิ่งรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเนาะคือแม่ตือนะครับเนาะเพิ่นกำกำลังทำพิธีจุดธูปขอขมาขอโชคขอลาภนำปู่ย่าต้นขามครับที่อยู่บ้านบ่อน้อยนะครับเนาะต้นขามคู่บ้านคู่เมืองครับลูกพวกลูกหลานทั้งช่องก็ได้ว่าบ่ได้มาลบหลู่เด้อครับเด้อเข้ามา ขอโชคขอลาภโปรดภาย เอฟ ซี ทั่วประเทศเนาะครับเนาะก็ ติดตามไปพร้อมๆกันครับ ครับ แม่ตือเพิ่นกำลังจุดธูปขอโชคขอลาภเด้อครับเด้อ มารอลุ้นกันครับว่า อ่า ปู่ย่าอยู่ต้นขามหรือว่าเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิเพิ่นสิโปรดภายตัวใด ก็รอรับเบิ่งรับชมไปพร้อมๆกันครับ นี่บรรยากาศเด้อครับเด้อ อยู่กลางหมู่บ้าน ขอแบบกลางวันแสกๆเลยครับ ครับอ่าอยู่บ้านนี่พวก อ่าพ่อแม่เพิ่นว่าบ่เคยขอกลางคืนจักเทื่อขอแต่กลางเว้นนี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นปู่ย่าเพิ่นก็โปรดภายคือเก่า ครับมาตั้งจิตอธิษฐานขอให้ ปู่ย่าเพิ่นโปรดภายอ่าให้เฮาเนาะครับเนาะ
บางหันเพิ่นให้แล้วก็ซื้อบ่ได้
ครับผม โอ้วังนั้นปู่ย่าเพิ่นให้แล้วก็ซื้อบ่ได้ ครับงวดนี้แหละมันสิซื้อได้ ครับ อันนี้ก็คือคุณแม่เพิ่นเคยขอได้เนาะครับเนาะก็มีผู้นี้ที่มาจุดธูปขออยู่นำเจ้าที่เจ้าฐานหรือว่าปู่ย่าตายายอยู่ต้นมะขามใหญ่นะครับเด้อ อยู่กลางหมู่บ้านครับ
ยกไปโอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อ ไม่ห่างเลย
ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบธันวาคมนะครับเด้อก็จ่อมือเข้ามาแล้ว
ไปที่
ครับทางช่องก็จะพยายามหาช็อตเด็ดให้เนาะครับเนาะ
มันเจ็ด ตัวเดียวคงลงนะจับเจ็ด ห้าเจ็ดเนี่ย มันเลย อันนี้บ่เราก็เลย
ครับก็ทางแม่ตือเพิ่นก็สิทำพิธี อ่า ปะแป้งเนาะครับเนาะปะแป้ง อ่ารูปแป้งของปู่ย่าต้นบักขามใหญ่นะครับเด้อ
เห็นแต่เจ็ด
เพิ่นสิโปรดภายตัวใด
อืม มันอยู่ที่ไหนเนาะ ที่ไหน อืม ไปเขาผู้นั้นมา ปาดออก แก่นอยู่ เขาบอกไปก็ที่โคนนี่ก็นี่หุ่มแหละ ที่ที่ไปจูดเป็นที่ไฟไฟไปจูดมันตายหัวในไฟ เอา
ครับ
เบิ่งเอาเลย ก็เลยที่เดียว
คุณแม่เพิ่นก็จะทำพิธีลูบแป้งแล้วเด้อครับเด้อก็ติดตาม เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ ครับ
แก่นมันค่าที่เนี่ย
ผู้เพิ่นเคยมาขอครับเพิ่น
แต่ผมเอาไป
เคยเห็นเนาะครับเนาะก็มีผู้เดียว สามารถ
แก่นมันพอแก่น วันหน้าสั่ง แต่ว่ามันเอาไปเอาไปให้มันพอได้มันไปเก็บเอาไป
ครับเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ ครับ เอฟ ซี เห็นตัวใดครับ
อือฮึ อืม เบิ่งดูบัดนี้
เอามาเบิ่งเด้อครับ
ผู้เอาเป็นผู้เบิ่งตัวเนาะเบิ่งก่อน
<laughs> ก็เห็นหั้นแหล้วเห็นบ่คือ
อ่า ครับ
บ่เข้ากันเด้
ให้ผู้ดวงมีดวงมีวาสนาเบิ่งเลยครับ ผู้มีโชคมีลาภครับ
เคยเบิ่งแล้ว
ไปเมียบ้านไปบ้านมัน
อืม เออ เห็นตัวใดก็ว่าตัวนั้นไปนำกันครับ ผู้ว่าผู้ย่าเพิ่นสิโปรดภายผู้นี้นะครับเนาะ ให้เป็นผู้
เจ้าเย็นเจ้าก็บอกเพิ่น
อืม
จะได้
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
ห้าเก้า
เอา
นั่นน่ะ
เอาคือแม่ตือเพิ่นเห็นเจ็ดห้าเก้านะครับเนาะ
เจ็ดหาอยู่ พอกับต้นกล้วยแม่อยู่ดิ
อืม
เอ้า
ห้าเก้าก
เจ็ด
ล้วยเป็นหกประตู
ห้า
อืม
เก้านะครับเนาะ
เก้านั่นมันก็
เห็นอยู่หม้องอันสามหาล่ะ
หกกับเก้ามันก็อันเดียวกัน
ครับ
มันอยู่หม้องสามหา
อืม
โอ้
อืมอยู่หม้องเดียวกัน
อืม
อืมเจ็ดห้าเก้า
เห็นเจ็ดห้าเก้าด้วยครับเด้อ ครับ เดี๋ยวตั้งช่องขออนุญาตถ่ายจากบาทนะครับเด้อบัด
ใช่ใช่ นี่แน่อุ๊ย
อย่าเอ้ยลูกหลานขอถ่ายหน่อยเด้อ
โอ้ย
เป็นหม้องเดียวกัน
อันที่ซูมให้เบิ่งครับเด้อครับเด้อ
เป็นหนึ่งก็
เป็นหม้องเก่า
อันนี้ก็ซ้ำตัวเดียวกันอยู่แต่ปุ๊บเดียว ตัวเดียวกันเลย นั่นว่า
เอฟ ซี เห็นบ่ครับ ทั้งแม่ตือเพิ่นเห็นเจ็ดห้าเก้าเด้อครับเด้อ ผู้เพิ่นเคยมีโชคมีลาภเพิ่นได้มาทำพิธีขอให้
ใช่หม้องเก่าหั่นล่ะ
ครับ
หม้องสามหาหั่นล่ะ
เท่าไหร่ที่แรก โอ้
โปรดภัยลูกหลาน
ยิ้มแล้วรวยกำลังไปส่องเนาะค่ะเนาะค่ะ จากต้นขามใหญ่คุณป้าเพิ่นก็ เอ็ดไอ ขอได้ก็ได้คือเจ็ดห้าเก้าบ่ค่ะแม่ เจ็ดห้าเก้าเนาะค่ะเนาะค่ะ
จับกันอยู่
เอฟ ซี เห็นตัวใดบ่ครับ
โอ้ตั้งแต่เงินก็หาเก้าได้เงิน
โอ้ เงินเหรียญเอามาขูดห้าเก้าติครับ เอ่อ ยิ้มแล้วรวยเห็นหานี่ชัดเจนเลยครับนี่ยิ้มแล้วรวยเห็นเลขหานี่ชัดเจนเลยครับ
ห้าเก้า
ห้าห้าเก้าโอ้แม่นแม่น
ครับ
ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะห้าเก้า
เอา เมื่อนั้น
ห้าเก้ากับเจ็ดเก้าก็
ปีนี้มันออกหลายแล้วนี่หาเก้า
ค่ะ
เฮียกะสิตัวลูก
ตัวลูกนี่แหละมันก็ถูก
อาจจะ
เอาเบิ่งคักๆนะครับเด้อ
กันตัดหกประตูเลนเนาะค่ะเนาะค่ะเจ็ดห้าเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดห้าค่ะ หกเจ็ดเก้า
นี่แม่ลูกนี่แม่นี่แม่
ครับคุณป้าตือเพิ่นนะครับเนาะหรือว่าคุณแม่ตือเพิ่นอ่าเป็นคนขอเป็นคนรูปนะเอาครับเพิ่นเห็นเจ็ดห้าเก้าครับเดี๋ยวนี้ช่องแตงโมกำลังส่องมึงนะครับเด้อ ครับส่องให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนได้เห็นนำกันนะครับเนาะ ครับ ตาแต่ละคนโชคแต่ละคนบุญวาสนาแต่ละคนบ่คือกัน
แต่ละคนคือกัน
ครับ ครับผม
แต่ว่าอันนี้ก็เห็นแล้วแล้วเลย
แต่ว่าผู้เพิ่นเคยขอเคยเอาครับคือผู้แม่ตือที่เพิ่นเห็นเจ็ดห้าเก้านึกแม่นบ่ครับ
จ้าเจ็ดห้าเก้า
ครับเจ็ดห้าเก้าครับผู้เพิ่นเคยมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ ก็เป็นเลขที่สวยงามเด้อครับเด้อทางช่องก็ตามอยู่สูงวดคือกันครับ ครับคือห้าเก้ากับเจ็ดเก้านี่แหละครับ แต่มื้อนี้แม่เพิ่นได้มาขอป้าเพิ่นได้มาขอ ครับต้นมะขามแต่ใหญ่อยู่กลางบ้านเนาะครับเนาะอายุประมาณสองร้อยกว่าปี
ต้นมะขาม โอ้ย ถ้าย่าเฒ่าเลาตายก็แปดสิบเลามาอยู่นี่เลาก็เห็นโลดเลาว่า
ครับโอ้ อันนี้เพิ่นก็ให้หลายงวดแล้วติครับเนี่ย
ต้องหาเจ็ดคือกัน
อืม
อือต้องหาเจ็ดนั่นล่ะ
ครับผม อันนี้ก็ ครับก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่พาทางช่องมาอ่าทำคลิปให้เพื่อ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนทั่วประเทศเนาะครับเนาะครับก็ขอให้ เอ่อคุณป้าครับพา เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับเฮาก็สิได้มากราบสักการะต้นมะขามใหญ่เนาะครับเนาะหรือว่าต้นกล้วยครับก็ขอให้อ่าเลขอยู่ สถานแห่งนี้เข้าเนาะครับเนาะป้าเนาะ
จ้า
ครับเฮาก็จะได้มีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนกราบขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่อ่าปัน ปันหรือว่าปันแบ่งให้ทั้ง เอฟ ซี
แนวทาง
ครับแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ครับทางช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณอ่า ลุงป้าพ่อแม่หลายๆเด้อครับ เด้อที่พา
ผู้ใดล่ะ
มาขอโชคขอลาภอยู่ต้นบักขามใหญ่อยู่กลางบ้านนะครับเนาะครับ
แม่ใหญ่
ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ
คุยดอนหน่อย
ก็ขอ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนสุขๆมันๆลำๆรวยๆอ่าครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะให้ถึกๆมันมาสุขๆมันๆไปนำกันสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ